สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแบงค์ PIMDF Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ตีนะครับตอนนี้เราอยู่บน อีซู36นะครับวันนี้เราจะไปวิ่งข้าวกันนะครับคน ก็ จับแรกเลยโอ้ไปไหนวะ แบบไหนบุนี่ ไม่รู้จักถามเลยครับทุกคนพี่ตีนะครับเกือบเลยทางแยก วิ่งเป็นร้อย ครับเราก็ถึงลานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่างรถก่อนนะ
ช่างรถก่อนเลยเขาจะให้ช่างของเราไปจ่อไว้ คิดถึงเราอยู่ใน เนี่ยว่าสุรินทร์มีว่ารถแบบไหน เนี่ย รถดำเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงลานก็ช่างรถเปล่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็ จะรอเขาตัก เชื่อเด้ ครับข้าวก็น่าจะได้2เที่ยวอยู่แต่ไม่รู้จะได้วิ่งกี่เที่ยวนะครับ โอ้ หน้าโชเฟอร์ครับ หาถุงลงมาเก็บตัวอย่างเลย ถุง2ถุง ลงมาเลยลงมาด้วย โอ้ร้อนมาก ร้านนี้ผมเคยมาวิ่งอยู่นะครับ แต่น่า ได้กี่เที่ยวเที่ยวนึงไปลงอยู่ อะไรวะ อันนั้นเป็นของคนละเจ้าครับแต่เป็นร้านเดียวกัน นะครับดูโชเฟอร์แล้วนะครับทุกคน เขากำลังทำอะไรสักอย่างนะครับ
ฟังเสร็จร้อย
ตอนนี้ก็ขึ้นข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ คุม พาลี
เดินทางไปหาเรียม
ฮะ
เดินทางไปหาเรียม
ล่ะ
ให้เราวิ่งสองเที่ยวเลย
กลับมาขึ้นอีกรอบนึง ไปรีบไปรีบกลับ ผมจะไปหาหมอแล้ว คิดถึงพยาบาล ไปนะครับทุกคน โอ้ย รั่วไหมเนี่ย ไม่รั่วเว้ย นี่ขึ้นข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปโรงสีสวัสดิ์ไพบูลย์นะ ที่ผมเคยไปเมื่อปีที่แล้วไปหลายเที่ยวอยู่แต่ถ่ายคลิปไว้หนึ่งคลิปนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะครับไปโรงสีสวัสดิ์ไพบูลย์นะครับ ตอนนี้น้ำหนักเราก็ได้อยู่ที่ จักตันมาได้จักตัน
29
29 ตัน800 900นะครับ29 ตัน960อากาศค่อนข้าง โปร่งใสนะครับก็ดีเราไม่ได้เอาเต็นท์ขึ้นนะครับ นี่ก็ไปโรงสีนะครับ ก็ไปกับ
ศรีสวัสดิ์ไม่ติดล้อ
เที่ยวสองเนี่ยเป็นเพื่อนไหมเนี่ยไม่ต้องแล้วมั้ง ฮะ
วันหนึ่งยังวิ่งได้นะสองเที่ยว
อะไร สองเที่ยวไง
นี่มันกี่โมงกี่ยามเลย
4 โมงเช้า
เราไปถึงนู่นก็บ่ายโมงกลับกว่าจะกลับมาอีก ก็ลงพรุ่งนี้เช้า
ลงเย็นนี้เลยก่อน5 โมงก่อนเขาจะตัดรถอ่ะ
รอตูดนะครับ ครับผม
จอดไว้ตรงไหน จอดตรงไหนก็ได้ไม่ต้องไปต่อตูดเขา
อืม
ข้าวโพดเนี่ย ข้าวเปลือก
ข้าว พักเที่ยงหรือเปล่าวะ
อาจจะเป็นไปได้ จอดคู่คันนี้ก็ได้
นี่ก็จอดเป็นแซวสาย
บ้าพวกนี้มาขึ้นข้าวสาร
ที่แรกมันไม่ได้ลุมไม่ได้บ่อนะ เก็บโดนป่าอยู่นะ
จอดในร่มก็ได้มั้ง เปล่าวะ อ๋อนั่นมันรถสวัสดิ์นี่ว่ะ ตอนนี้จอดไว้ข้างนอก จอดตากแดด นะครับตอนนี้ก็ถึงโรงสีแล้วนะฮะ รอต่อคิวเข้าฉ่ำนะน่าจะติดเที่ยงนะดูแล้ว ไม่น่าพลาด ก็เป็นรถเปล่าด้วยว่ะ รอช่างออก ติดเที่ยง
เราไปข้างหน้าเลยนะ
จอดเนี้ยแถวนี้เนี่ย ยามเขาจะโงกมาดูแล้วนะ เขากลัวเราไปจอดอุดทางออก
โอ้โห มันบึกบึกปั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 ก
สเปคพี่ตีนะ
เออสเปคเลยอย่างเงี้ย
โอ้ very good
กินไม่หมดหรอกวะ
ไปขึ้นไปเปิดผ้า
เดี๋ยวเราไปชั่งเอาตัวนี้ไปนะ
บ้าไงรอราคากันดิ
เออใช่
รอราคาตรงนู้น
รู้แล้ว เราวัดความชื้นเสร็จก็ เราราคา
นะครับภายในโรงสีสวัสดิ์นะครับทุกคน เสียเต้ครับของเสียเต้ แต่อันนี้นะครับเสียตีนะครับอันนี้เสียตี
ไม่ใช่เซเต้นะครับ
ไปไหนฮะ
<laughs> กาแฟครับ
ฮะ
กินขับรถมาไม่กินกาแฟอะไรเลย
มันกินกาแฟ
พอได้ตาเยิ้มๆสักหน่อย
นี่ก็ล้อฉ่ำครับน่าจะเที่ยงกี่โมงละ ครับตอนนี้เราก็จะเก็บผ้าพี่ตีไปไหน ดูครับทุกคน <laughs> ทำอะไร ปล่อยขึ้นมาเก็บผ้าไม่เก็บสักที ขึ้นตัวลูกเลย ไม่ไหวไม่ไหว แบบไหนวะ อะไรมัดอะไรก็ไม่รู้ ครับดูเขามัดด้วยครับทุกคน มัดได้แกะยากไว้เรื่อย
งานแรกครับ
เอาพี่มัดสองมุมอ่ะจะดึงที่เกาะไงอ่ะ มั่วขนาด ร้อนครับทุกคนร้อนร้อนร้อนมาก ร้อนมากๆนะครับ นี่ก็เป็นข้าวรวมนะครับ แบบไหนล่ะประเทศนี้ ปักแม่ง ไม่มีรอยรั่วนะครับ ออกข่าวหนักฮะ ล้างรถยังไงวะเนี่ยพี่เตีย ไม่รั่วไม่รั่ว โป่งออกมาเว้ย เนี่ยแผ่นป้ายทะเบียนรถหายนะครับ รถหายได้ไงวะ
ตอนนี้กำลังจะลงครับ นายโนจะลง
เราก็จะเข้าฉ่ำกันแล้วนะครับทุกคน
ใบสีชมพูด้วยนะ
ชนเขาได้ละ
จะระยองเลย
เอาใบชมพูให้เขา
ลงไปไหม
ลงแล้วแต่พี่อ่ะไม่ลงก็ได้ยื่นให้เขาเฉย
เอา
เจ็ด
ติ๋มครับผม ติ๋ม
แล้วตอนนี้เราก็จะวนไปจอดกันนะครับทุกคน เราก็จะไปรอดูราคานะครับ
เราดูราคาว่าราคามันคุ้มไหม
เนี่ยเขาจะมาเนี่ยเข้าป่อง
ลองน้ำหรือเปล่า เห็นลองน้ำแล้วหายปวดขี้เลยว่ะ
จะเลี้ยวไว้นี่นะ
ไอ้นี่อ่ะ
เออข้างกันนี้เนี่ย แต่มันต้องวิ่งไปนู่นอีกไปขึ้นตาช่าง เอาขอลงรถก่อนนะครับ อันนี้เราก็ได้ ราคาเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะชั่งออกกันนะครับ เอ้ยเราชั่งเข้าดิ ชั่งออกได้แล้ว ชั่งเข้านะครับ
จะเอาไปไหน
ราคาตามนี้ครับ ดูเอาดูทันก็ดูนะครับ ดูไม่ทันก็ไม่ต้องดูหมดเลยแล้ว <laughs>
แต่ว่าบอหนึ่งบอหนึ่งตรงไหนวะบอนี้บอเจ็ดเลยว่ะ
ยาวยัง นะ
เพราะว่าบอหนึ่ง
ก็บ่อหนึ่งหมดแล้วเนี่ยจะไปบ่อไหน
คันนู้นมาก่อนหรือมาหลัง จำไม่ได้ แซงหน่อย รถคันนู้นวิ่งไปข้างหน้า
นะครับตอนนี้เราก็รอเข้าไปดำนะครับ ตักขึ้นช่างเสร็จแล้วก็จะเข้าไปดำกันนะครับทุกคน ขึ้นเองก็ได้มั้ง เที่ยวนึง ฮะ ได้ผมไปด้วยหรือ
แล้วแต่ไปแล้ว
ไม่ไปกันแล้วแต่ ไม่ไปกันแล้วแต่นะทุกคน
รถมีแต่เรื่องเรา
แล้วตอนนี้ก็ดัมตัวลูกแล้วครับ ก็จะมาปลดไปดัมแม่นะครับทุกคน โอ้ยน้ำแตกเลยวะ
น้ำแดงไป อย่างนี้เติมน้ำแดงอ่ะ
ฮะ บริสุทธิ์นะของนะ ของดี
ว่าจะไปจอดตากแดดนะกลัวดูดำ
โอ้ย พูดไปได้กลัวผิวดำมานะ ไปเข้าไปรูเดิมมาเนี่ยใบนั้นเข้าไปยัง
ยังก็ยังไม่ให้เลย
อ๋อ เขาจะเอาเปล่าไม่รู้ถามเขาด้วย นะครับตอนนี้เราก็รอช่างออกนะครับ
อยู่สุพรรณนี่
ฮะ
อยู่สุพรรณปุ๊บช่างปุ๊บ โอนไปช่างปุ๊บรอราคา
บางที่มันก็ไม่เหมือนกัน
มันง่ายนะฝั่งโน้นนะ
บางที่มันช่างอ่ะบังคับขาย เข้าใจปะ ราคาไม่ได้เราช่างไปแล้ว บางทีมันช่างแล้วค่อยมาตีราคาที่หลัง อันนี้ต้องตีราคาก่อนขึ้นช่าง โรงสีใหญ่ๆจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเป็นโรงสีครัวเรือนน่ะ
อันนั้นลงสีใหญ่ ใหญ่ 100 คัน ไหนอ่ะมีเลขศูนย์แล้ว
ไป เราขึ้นช่างออกกันครับ
อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยว่าพัทยา
ตอนนี้เราก็ ลงตาชั่งออกจากโรงสี เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะไปขึ้นเที่ยวที่2ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลงข้าวไปเสร็จแล้วนะครับเที่ยวนี้ก็จะไปขึ้นข้าวเที่ยวที่2ไม่รู้ว่ามันจะมีข้าวขึ้นหรือเปล่าพอดีเห็นรถ เจ้าของร้านเขามาลงเที่ยวนึงครับ ก็ ต้องลองไปดูครับเพราะว่าเขาไม่ได้โทรมาบอกว่าไม่ให้ไปอยู่ เจอแต่รถสวยๆนะครับวันนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี <laughs> ก็พามาดูบรรยากาศวิ่งข้าวพศ64นะครับเที่ยวแรก ก็ ยังรถก็ยังไม่ 100% นะครับแต่ ต้องรับงานไว้ก่อน เพื่อรักษาเครดิตนะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับถ้า ได้วิ่งข้าวหรือว่ายังไงก็ถ้าพี่ตีกลับบ้านผมก็ต้องได้วิ่งแทนนะครับ หรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วกดติดตามให้ด้วยจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาอยากเห็นคลิปวิ่งข้าวเนี่ยครับวิ่งแล้ว แต่วิ่งอยู่ในเขตกำแพงเพชรนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจ๊ ลาหน่อยสิ
บ๊ายบายครับ
เจอกันที่สุรินทร์ บายครับ